ในวันนี้แมทจะมาไล่ฟังกันครับว่าแคลคูลัสมันถูกเอาไปใช้ในชีวิตจริงตรงไหนบ้างครับ ซึ่งเอาจริงนะครับเทียบกับเรื่องที่เราพูดไปถึงก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยแคลคูลัสมันเป็นเรื่องที่เอามาเล่าให้ฟังได้ง่ายที่สุดแล้วครับเพราะว่าแคลคูลัสเนี่ยมันไปโพลอยู่ในทุกที่จริงๆตั้งแต่ในเรื่องวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะก็มาหมดนะครับไปจนถึงเรื่องศิละปะกราฟิกดีไซน์หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีทั้งที่คนธรรมดาทั่วๆไปก็ใช้กันหรือกระทั่งเทคโนโลยีทางการทหารก็มีเกี่ยวข้องกับแคลคูลัสด้วยครับ คือมันไปโผล่อยู่ในทุกเรื่องจริงๆจ,จนริชาร์ดไฟแมนนักฟิสิกส์ชื่อดังเขาได้ตั้งฉายาให้มันว่าแคลคูลัสเนี่ยคือภาษาที่พระเจ้าใช้สื่อสารกับเราครับซึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริง,รงๆหรอหรือว่ามันเป็นแค่ความขี้โม้ขี้เคลมของนักคณิตศาสตร์กันแน่เพื่อที่จะตอบคำถามนี้นะครับเราก็จะมาดูไปพ,พร้อมๆกันว่าแคลคูลัสเนี่ยมนถูกเอาไปใช้ในชีวิตจริงยังไงบ้างเพื่อที่เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้น ว่าเราจะเรียนแคลคูลัสไปทำไมครับเมมเบอร์ mm hmm. <Member S 2> ของช่องเราทุกคนเนี่ยนอกจากเขาจะได้ดูตอนใหม่่ mm hmm. อนคนอื่นไปสัปดาห์เลยเนี่ยนะครับนานั้นที่ทุกคนก็จะได้ออกเสียงโหวตกันด้วยว่าเขาอยากจะให้ผลทำวิดีโอเรื่องอะไรออกมาให้ดูกันครับถ้าใครอยากจะช่วยการสนับสนุนช่องแมทเล่าให้ฟังพร,พร้อมกับได้รับสิทธิพิเศษต่างๆที่เอ็กซ์ลูซีฟสำหรับเมมเบอร์แบบนี้เนี่ยก็ลองกดเข้าไปอ่านรายละเอียดต่อในปุ่มสมัครด้านล่างได้เลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในธรรมชาติเนี่ยมันไม่เคยมีอะไรหยุดนิ่งอยู่เฉยๆเลยครับอย่างอุณหภูมิในอากาศรอบตัวเรามันก็มีร้อนบ้างเย็นบ้างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาหรือว่าการหมุนและการเคลื่อนที่ของโลกเนี่ยมันก็จะทาให้เกิดกลางวันกลางคืนแล้วก็ฤดูกาลหรือก็กคือธรรมชาติเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ เพราะงั้นศาสตร์ของธรรมชาติที่ตอนนี้เราเรียกกันว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยมันก็เลยจะต้องจัดการกับความเปลี่ยนแปลงอย่างเล็กเลี่ยงไม่ได้ครับอย่างเช่นวิชาคลศาสตร์มันก็คือศาสตร์ของแรงและก็การเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างระบบมวลที่ติดสปริงที่เราจะใช้สมการมาอธิบายการเปลี่ยนแปลงของตำแหนง่งความเร็วและก็ความเร่งของก้อนมวลก้อนนี้ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละช่วงขณะของเวลาครับ หรือว่าเทอร์โมดนามิกมันก็คือศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่สมก,การความร้อนก็จะอธิบายการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของวัตถุสักอย่างหนึ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งแล้วก็เวลาที่ผ่านไปหรือว่าอิเล็กโทรแมกเนติซึมแม่เหล็กไฟฟ้ามันก็คือศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าตามสมก,การของแมกซ์เวลครับ ถ้าเราจะอยากได้ตัวอย่างเยอะกว่าน,นี้อีกเนี่ยผมคิดว่าทั้งวันนี้ก็ไล่ให้ฟังไม่หมดครับแต่ว่าก็ด้วยเหตุผลอย่างนี้แหละวิชาฟิสิกส์กับแคลคูลัสแขนงที่เรียกว่าดิฟเฟอเรนเชียลแคลคูลัสเนี่ยมันก็เลยเป็นของที่คู่กันมาเสมอเพราะว่า2ออย่างนี้มันก็คือการศึกษาความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ภาษาที่ใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ และมันก็ไม่ใช่แค่ในวิชาฟิสิกส์นะครับคนที่ชอบวิชาอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่าอย่างเช่นในวิชาเคมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารเคมีนั้นๆที่มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามเวลาครับซึ่งไอ้อนไก่ที่ว่านี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงอัตราการเกิดปฏิกิริยาภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆไปด้วยครับ หรือว่าในทางการแพทย์เนี่ยนะครับเวลาที่เรามีโรคระบาดอย่างโควิด1 9เนี่ยอัตราการติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันมันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ป่วยณตอนนี้แล้วก็อัตราการแพร่ของเชื้อโรคครับซึ่งการแก้สรรมการ differential equation แบบนี้ด้วยความรู้แคลคูลัสเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถทำนายอนาคตล่วงหน้าได้ครับ ว่าถ้าเกิดเราไม่ทําอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยเราจะมีจํานวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเยอะขนาดไหนหรือว่าถ้าเกิดเราอยากจะลดจํานวนผู้ป่วยไม่ให้เกินจำนวนเตียงของโรงพยาบาลเนี่ยคำถามหนึ่งที่เราจะต้องตอบก็คือเราจะต้องออกแบบมาตรการวกควบคุมเพื่อลดอัตราการติดเชื้อที่เข้มงวดแค่ไหนออกมาครับ ซึ่งเนี่ยแหละก็คือหนึ่งตัวอย่างจากสถานการณ์จริงที่เราสามารถใช้คณิตศาสตร์ใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ครับออกจากเรื่องวิทยาศาสตร์ตรงๆนะครับมันก็จะมีแคลคูลัสยิ่อีกเรื่องหนึ่งครับที่เราจะได้เอาไปใช้ทั้งในด้านการทหารแล้วก็การออกแบบกราฟิกดีไซน์เลยครับมันคือเรื่องอะไรไปดูกันเลยครับ ในทางการถหารปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นของจริงหรือว่าในเกมก็ตามอะเขาก็จะมีการคำนวณสิ่งที่เรียกว่าพอร์สูตรเคิร์ฟหรือว่าเส้นโค้งไล่ตามครับซึ่งเอาง่ายๆเนี่ยมันก็คือเส้นโค้งที่เราวาดตามแนวการบินของจรวดนำวิถีครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะวาดเส้นโค้งนี้ขึ้นมาได้ค่อนข้างยากเพราะว่า ตัวจรวดเนี่ยมันจะต้องหันหน้าเปลี่ยนแปลงทิศทางการวิ่งของมันไปตามเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาทําให้แม้กระทั่งในกรณีที่ง่ายที่สุดแล้วก็คือเป้าหมายของเรามันวิ่งหนีเป็นเส้นตรงด้วยความเร็วคงที่ง่ายๆแค่นี้หน้าตาของ p u r s u ู t c เค v รมันก็จะยังไม่ค่อยจะเหมือนกับเส้นโค้งอย่างอื่นที่เรารู้จักเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเราอยากจะทํำยังไงก็ได้ให้จรวดนําวิถีของเรามาวิ่งเข้าหาเป้าหมายแบบแม่นยําแล้วก็รวดเด็วที่สุดเท่าที่จะทําได้ครับซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้ไล่ตามเป้าหมายไปตรงๆแต่ว่าเราอยากจะวิ่งไปดักหน้าจุดที่เป้าหมายน่าจะอยู่ในอนาคตแทนครับ ก็คือในการคำนวณของระบบนำวิถีเนี่ยมันจะต้องจัดการกับทั้งการเปลี่ยนแปลงของทั้งความเร็วแล้วก็ทิศทางของทั้งเป้าหมายแล้วก็ของตัวจรวดเองด้วยครับ ซึ่งก็อ,อย่างที่บอกนะครับว่าแคลคูลัสเนี่ยมันก็คือภาษาที่ใช้อธิบายการเปลี่ยนแปลงครับอย่างเช่นในเปเปอร์นี้จากมหาวิทยาลัยฮอบกินส์นะครับทฤษฎีและเทคนิคน้ำทางของจรวดน้ำวิถีสมัยใหม่เราก็จะได้เห็นทั้งแคลคูลัสแล้วก็ทั้งคณิตศาสตร์ขั้นสูงแขนงอื่นๆมากันเต็มไปหมดเลยครับ แต่ว่านอกจากเส้นโค้งพื้นสูตรเคอร์ฟนะครับเราก็จะมีเส้นโค้งอีกแบบหนึง่งที่มีหลักการคล้ายๆกันเนี่ยแหละแต่ว่ามันถูกเอาไปใช้ต่างกันเป็นคนละเรื่องเลยครับมีชื่อเรียกว่า b บซ c เอเคร์ฟที่มักจะถูกเอาไปใช้ในวงการกราฟิกดีไซน์ครับในการที่เราจะวาดเส้นโค้งด้วย b บซ c เอเคร์ฟแบบที่ง่ายที่สุดเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มด้วยจุด3จุดกับเส้นเชื่อมครับ เสร็จแล้วเราก็จะสร้างจุด2จุดที่วิ่งบนเส้นเชื่อมแล้วก็ลากเส้นเชื่อมระหว่าง2จุดนั้นแล้วก็จบด้วยจุดสีขาวจุดสุดท้ายครับซึ่งหลังจากที่เราเห็นมันขยับเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าจุดสีขาวมันเหมือนจะวิ่งไล่จุดสีฟ้าอันขวาแล้วก็เส้นโค้งที่วาดตามเส้นทางการวิ่งของมันเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรียกว่า Qua d r a t i c b e บ i ซ r Curve ครับ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากได้เส้นโค้งที่มันซับซ้อนกว่านี้นะครับเราก็จะสามารถเพิ่มจำนวนจุดตอนแรกเป็น4จุดเรียกว่า Cubic b e z i e เ Curve ที่จะทำให้เราสามารถวาดเส้นโค้งได้หลากหลายแบบมากๆตามใจเราเลยครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้กันนะครับว่าเครื่องมือการวาดเส้นโค้งของโปรแกรม Microsoft Paint เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วย c u b i c b e เอ r ร์เนี่ยแหละครับถ้าเกิดคนไหนสนใจก็ลองไปนั่งกดเล่นกันที่บ้านได้เลยนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัตินะครับกราฟิกดีไซเนอร์เขาก็จะเอาเบเซียเคิร์ฟเนี่ยแหละไปใช้งานหลายอย่างมากๆอย่างหลายๆคนที่เคยใช้ Photoshop หรือว่า Illustrator เนี่ยนะครับก็น่าจะเคยใช้เบเซียเคิร์ฟกันมาหมดแล้วผ่านทาง Pentool ครับ หรือว่าในการออกแบบหน้าตาฟอนต์ของตัวอักษรเนี่ยเส้นโค้งแต่ละเส้นมันก็จะถูกวาดขึ้นมาด้วยเบเซียเคิฟด้วยสมการคณิตศาสตร์ครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เราสามารถซูมสามารถกดขยายตัวอักษรหรือว่าเวกเตอร์อาร์ตให้มันมีขนาดใหญ่แค่ไหนก็ได้โดยที่ไม่ทำให้ภาพแตกครับหรือก็คือการวาดหรือการอธิบายเส้นโค้งด้วยสมการคณิตศาสตร์เนี่ย มันจะไปมีประโยชน์ทั้งในวงการกราฟิกดีไซน์แล้วก็วงการทหารเลยครับมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับเราก็จะมาปิดท้ายด้วยตัวอย่างเทคโนโลยีอีก2อันที่มันมีแคลคูลัสเป็นหัวใจของมันเลยครับก็คือ artificial intelligence ปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ control system ระบบควบคุมครับโดยที่เราจะมาเริ่มจาก control system กันก่อนครับ ปัจจุบันนี้นะครับเราได้เอาระบบควบคุมไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมเลยครับอย่างเช่นพวกโรงงานสายการผลิตที่เขาอาจจะต้องวควบคุมอุณหภูมิของเครื่องจักรหรือว่าชิ้นงานหรืออย่างในโรงงานเคมีเนี่ยเขาอาจจะต้องวควบคุมค่า pH ของส่วนผสมให้คงที่ไม่เป็นกรดหรือว่าไม่เป็นด่างจนเกินไปอะไรอย่างนี้ครับโดยเหตุนี้แหละเขาก็เลยจะต้องเอา control system อย่างเช่น PID control เนี่ยเข้ามาช่วยวควบคุมครับ ซึ่งจุดที่ผมคิดว่า PID Control มันน่าสนใจมากๆเลยเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เอาไอเดียเอาแนวคิดที่เป็นหัวใจหลักของแคลคูลัสมาปรับใช้แบบตรงๆเลยครับหลักการทำง,งานของ PID Control เนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะครับมันจะพยายามวควบคุมค่าของตัวแปรอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันมีค่าตรงกับเป้าหมายที่เราอยากจะให้มันเป็นครับ โดยที่ข้างในเนี่ยมันก็จะทํา3อย่างด้วยกันก็คือ P, I แล้วก็ดีครับอย่างแรกนะครับก็คือมันจะทําให้ค่าของตัวแปรในปัจจุบันเนี่ยมันมีค่าตรงกับค่าเป้าหมายครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดระบบมันทําแค่นี้เนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นครับ อย่างเช่นในเคสนี้นะครับก็คือหุ่นยนต์เนี่ยมันพยายามจะเทลูกบอลให้กลับมาอยู่ตรงกลางแผน่นแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือมันเทเร็วเกินไปครับทำให้ลูกบอลน,น่ะมันวิ่งเลยตำแหน่งเป้าหมายกลับไปกลับมาไม่หยุดนิ่งสักทีหนึง่งเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่าการโอเวอร์ชูดครับ เพราะงั้นในระบบควบคุมที่ดีเนี่ยมันก็เลยจะต้องทํามากกว่านี้ครับคือนอกจากระบบมันจะต้องสนใจตําแหน่งในปัจจุบันแล้วอ่ะมันก็จะต้องสนใจตําแหน่งในอนาคตด้วยครับเพราะว่าต่อให้ตําแหน่งของลูกบอลตอนนี้เลยอ่ะมันอยู่ที่ตรงกลางพอดีแล้วแต่ว่าถ้าเกิดความเร็วของลูกบอลมันสูงเกินไปตําแหน่งของลูกบอลในอนาคตมันก็จะโอเวอร์ชูออกไปไกลเกินครับ เพราะงั้นระบบ D ของ PID control มันก็เลยจะต้องคำนวณหาความเร็วเพื่อที่จะทำให้ลูกบอลเนี่ยมันมีความเร็วเป็นศูนย์พร้อมๆกับตอนที่มันกลับมาอยู่ตรงกลางพอดีครับซึ่งไอเดียของการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำน่ายค่าของตัวแปรในอนาคตเนี่ยมันก็คือการหา Derivative ในวิชา calculus นั่นเองครับ แต่ว่าเท่านี้ยังไม่พอครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ยระบบควบคุมมันอาจจะปรับค่าตัวแปรให้มันมาหยุดนิ่งอยู่ใกล้ๆค่าเป้าหมายโดยที่ค่าของมันไม่ได้ถูกต้องเป๊ะซะทีเดียวครับนึกภาพว่าเรากดปรับแอร์ให้เป็น25องศาแต่ว่าผลที่ได้ออกมาเนี่ยคือเราได้ห้องอุณหภูมิ26องศาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เพราะงั้นเพื่อที่เราะจะแก้ปัญหาแบบนี้ระบบ P.I.D. Control มันก็เลยจะต้องมีระบบ I ที่มันจะเป็นตัวที่ดูค่าของตัวแปรในอดีตครับเพื่อที่มันจะได้รู้ตัวว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาระบบมันมีความคลาเคลื่อนสะสมอยู่หรือเปล่าแล้วมันก็จะได้ปรับตัวได้ถูกต้องครับซึ่งการหาผลรวมของค่าในอดีตเพื่อหาความคลาเคลื่อนสะสมเนี่ยมันก็คือการหาอินทิกรัในวิชาแคลคูลัสนั่นเองครับ เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ผมบอกว่า PID control มันคือเรื่องที่เอาจิตวิญญาณของแคลคูลัสทั้งเรื่องการ r e r e n t i a t e แล้วก็การ Integrate มาใช้แบบตรงๆเลยครับตัวอย่างของการใช้ PID control นอกจากในโรงงานกับสายการผลิตนะครับเราก็จะมีการเอาไปใช้ควบคุมเครื่องบินในระบบออโต้พายโหรือว่าใช้ควบคุมตำแหน่งของเครื่องจกักรอย่างเช่นแขนกลหรือว่าเครื่องพิมพ์3มิติอะไรอย่างนี้ด้วยครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับก็คือเทคโนโลยีที่เป็นประเด็นร้อนกันมาสักพักหนึ่งแล้ว artificial intelligence หรือว่า AI นั่นเองครับในตอนนี้นะครับเครื่องมือที่เราเอามาใช้สร้าง AI เป็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันก็คือ neural network หรือว่าโครงข่ายประสาทเทียมครับที่อธิบายแบบง่ายๆเร็วๆนะครับมันก็คือระบบที่เป็นแบบจำลองของการทำงานของสมองคนเราเนี่ยแหละครับ สมมติว่าเราอยากจะสร้าง AI มาจำแนกข้อมูลนะครับว่าตัวเลขข้อมูลน้ำหนักกับส่วนสูงที่เราเก็บมาได้เนี่ยมันเป็นตัวเลขจากผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับโดยที่ไอเดียเนี่ยก็คือเราคิดว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับคนที่ตัวสูงแล้วก็น้ำหนักเยอะเขาน่าจะเป็นผู้ชายแล้วก็คนที่ตัวเล็กน้ำหนักเบาเขาก็น่าจะเป็นผู้หญิงครับ ในระบบ AI ที่มันเบสิกสุดๆเลยเนี่ยนะครับมันก็จะมีนิวรอนหรือว่าปมประสาทเนี่ยอยู่2ตัวด้วยกันครับที่แต่ละตัวมันก็จะมีหน้าที่รับตัวเลขอินพุตเข้าไปแล้วมันก็จะตอบออกมาเป็นคะแนนว่ามันคิดว่าไอตัวเลขที่มันเห็นเนี่ยมันมีค่ามากหรือว่ามีค่าน้อยครับ อย่างเช่นนะครับนิวรอนตัวนี้มันก็อาจจะรับตัวเลขส่วนสูงเข้าไปแล้วมันก็จะให้คะแนนเยอะถ้าเกิดมันคิดว่าส่วนสูงเท่านี้หมายถึงคนตัวสูงแล้วมันก็จะให้คะแนนน้อยถ้ามันคิดว่าส่วนสูงเท่านี้คือคนตัวเตี้ยครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีนิวรอนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็นตัวสรุปความเห็นของนิวรอน2ตัวแรกเพื่อที่จะสรุปออกมาตอบว่า AI เนี่ยมันคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ ซึ่งในตอนแรกสุดเนี่ยนิรอนแต่ละตัวมันก็จะยังไม่รู้หรอกครับว่าส่วนสูงเท่าไหร่คือเรียกว่าสูงหรือว่าน้ําหนักเท่าไหร่คือเรียกว่าเบาเพราะงั้นเราก็เลยจะต้องทําการเทรนหรือว่าฝึกสอนให้มันเรียนรู้ก่อนครับอย่างเช่นสมมุตินะครับว่าตอนแรกเนี่ย AI มันอาจจะคิดว่าอื คนที่สูง150หนัก40โลเขาเป็นคนตัวสูงแล้วก็มีน้ำหนักมากแปลว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายแหละซึ่งมันผิดครับเราก็จะต้องไปบอก AI นะว่าไม่ใช่นะไม่ถูกนะคนนี้เขาคือผู้หญิงต่างหากแล้ว AI เนี่ยมันก็จะมีกลไกในการเรียนรู้ที่ทำให้มันสามารถปรับตัวเองให้ฉลาดขึ้นมากกว่าเดิมได้ครับอย่างเช่นในเคสนี้นิรอนตัวที่3เนี่ยมันก็อาจจะส่งข้อความกลับไปหานิรอน2ตัวแรกครับว่าเอ้ย ที่เมื่อกี้คุณบอกว่าส่วนสูง150แปลว,ว่าเขาตัวสูงแล้วแล้วก็น้ำหนัก40โลแปลว,ว่าเขาหนักมากแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ครับพวกคุณเนี่ยต้องไปปรับวิธีการให้คะแนนของตัวเองมาใหม่แล้วนะในวิชา machine learning นะครับเราจะเรียกกลไกแบบเนี้ว่า backpropagation หรือผมจะเรียกว่าการแพร่ย้อนกลับครับ เป็นกลไกที่ทําให้ neural network ที่ตอบคาถามได้ไม่ถูกมาสามารถส่งไอความผิดพลาดอันนั้นน่ะย้อนกลับไปที่ต้นทางเพื่อที่จะทาให้ส่วนอื่นในระบบอะมาสามารถปรับตัวเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดที่ว่านั้นได้ครับเป็นกลไกที่สําคัญที่สุดแล้วที่อยู่เบื้องหลังของการเรียนรู้ที่ทําให้ AI ที่เราเห็นกันเนี่ยมันฉลาดขนาดนี้ได้ครับ ซึ่งเบื้องหลังของการทำ backpropagation จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือกดลูกโซ่หรือว่า chain rule ในวิชาแคลค u ลัสนั่นเองครับถ้าเกิดคนไหนสนใจอยากจะลงรายละเอียดลึกไปมากกว่านี้นะครับก็ลองตามไปดูต่อในคลิป backpropagation calculus ของช่องทีบลูวั n Brown ได้เลยครับ และเนี่ยแหละก็คือตัวอย่างทั้งหมดที่ผมเลือกเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าแคลคูลัสเนี่ยมันไปโปรอยู่ในทุกที่ทุกย่อมย่าจริงๆเหมือนกับที่ r i ริชาร์ดไฟ m a n man เขาเรียกแคลคูลัสว่ามันเป็นภาษาที่พระเจ้าใช้สื่อสารกับเราครับซึ่งผมคิดว่าด้วยเหตุผลแค่นี้แหละมันก็น่าจะเพียงพอในการไขข้อข้องใจของเราได้แล้วครับว่าเราจะเรียนแคลคูลัสไปทำไมครับ ถ้าใครคนไหนชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็อยากจะช่วยการอุดหนุนช่องแมทเล่าให้ฟังนะครับก็สามารถโอนเข้ามาทาง qr code อันนี้ได้เลยครับ แตาผมก็ต้องขอขอบคุณเมมเบอร์ทุกคนสําหรับการสนับสนุนครับโดยเฉพาะเมมเบอร์เล่วสามคุณเทะฮาคุณฮานานะคุณทายาทคุณสาโรธคุณสแตนเป็นพีคุณดรสไลเวอร์คุณกล้าณรงค์คุณภาคคุณกริบบูงคุณเอ็นเอลคุณตุนเอคุณรักนาที่คุณวัฒนาวิทย์คุณโกการคุณบุกกี้คุณจ๊อบพี่คุณวรรัตคุณซูเปอร์เบิร์ดคุณวีบุญเสนาคุณปุณวิทย์คุณดรีม็กเกอร์คุณกระจรเทพคุณทราฟ